สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับเพจเกษตรพอเพียงไร้สารพิษนะครับ ตามสโลแกนที่ว่าไร้สารพิษมีคุณภาพช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ นะ คือว่าเราจะทำการเกษตรแบบพอเพียงนะครับ โดยที่ว่าเน้นที่การไร้สารพิษนะครับ นะโดยจะไม่ต้องใช้ สารพิษสารเคมีนะครับ ในการทำการเกษตรนะครับ ในการปลูกพืชผัก หรือว่าเลี้ยงสัตว์ก็แล้วแต่นะครับ ก็ใช้ของที่เป็นธรรมชาติ นำมาใช้นะครับตรงนี้นะครับ เพื่อความยั่งยืนนะครับตรงนี้นะครับ พบกันวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้ในการขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงนะครับ นะครับ เพื่อให้เราได้ใช้ในการทำ เกษตรนะครับนี้นะ เพื่อทำให้บำรุง บำรุงดินนะบำรุงพืชนะเป็นฮอร์โมนให้กับพืชผัก ผลไม้ของเรานะครับนี้นะครับ เรามาต่อไปนะครับ เราจะไม่เป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราจะมา ในเรื่องของส่วนผสมในการขยายหัวเชื้อนะครับ อันดับแรกเรามาดูที่อาหารก่อนนะครับ อาหารของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราต้องขยายนะครับเติมลงไปนะครับ อย่างแรกก็มีกะปินะครับ กะปินะ กะปิทั่วไปนะครับหนึ่งช้อนนะครับ แล้วก็มีไก่ไอไข่ไก่หนึ่งฟองนะครับ แล้วก็มีผงชูรส อ่า หนึ่งถึงสองช้อนนะครับตัวนี้นะครับ อันนี้คือเป็นอาหารของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นะครับ ต่อไปก็เป็นหัวเชื้อ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ประมาณห้าร้อยซีซีนะครับนะครับ เราก็จะขยายในน้ำ ประมาณหกลิตรนะครับตัวนี้ครับหกลิตรนะครับ เราก็จะขยายหรือว่าหมักไว้ อ่าสิบสี่วันนะครับ ก็สามารถนำไปใช้ได้นะตรงนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องของการวิธีการผสมนะครับ ผสมแบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องยุ่งยากอะไรนะครับ ก็คือว่าเอากับเอาสมมติอาหารเนี่ยใส่ในขวดที่เราเตรียมไว้ก่อนนะครับ อันนี้คือกะปิครับกะปิอยู่ข้างในแล้วนะครับ แล้วก็เราก็ใส่ไข่ตรงนี้ ครับอ่า ก็จะ ครับ อ่าใส่ไข่ไปครับ ตัวเปลือกไข่เราก็ใส่เข้าลงไปในนี่เลยนะครับ ในขวดเลยนะครับ แล้วก็ผงชูรส เราจะใส่น้ำไปนิดนึงนะครับ เพื่อล้าง เสร็จแล้วก็ปิดฝานะครับ เขย่าเขย่านะ เอาละครับหลังจากที่เราเขย่าเสร็จแล้วนะครับนี่นะครับเข้ากันดีแล้วนะครับ แล้วก็จะเทใส่ในขวดน้ำเลยนะครับตัวนี้นะครับที่เราเตรียมไว้นะ ประมาณหกช้อนนะครับ สี่ เสร็จแล้วนะครับแล้วก็เอาเติมหัวเชื้อลงไปนะครับ น้ำไม่พอนะครับเลยไปเอาน้ำมาอีกนะครับ เติมน้ำให้เต็มเลยนะครับ เต็มคอขวดเลยนะครับ จากนั้นก็ปิดฝานะครับ ปิดฝาแล้วก็เขย่านะ สีจะเป็นสีลักษณะนี้ครับสียังไม่เข้มนะครับ แต่ว่าเริ่มมันจะออกสีชมพูนิดหน่อยนะครับนี่นะครับ จากนี้แล้วนะครับเราก็เขียนวันที่ไว้นะครับ เขียนว่าวันที่ไว้ว่าทำวันไหนนะครับ แล้วก็เอาไปเอาไว้ในที่ที่มีแสงสว่างนะครับตากแดดก็ได้นะครับแดดไม่ได้แรงมากแล้วคุณนะครับ อย่างนี้ก็หมักไว้สิบสี่วันนะครับก็ สิบสี่วันปุ๊บก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ สีมันก็จะออกเป็นลักษณะเข้มๆลักษณะนี้นะครับเนี่ยอันนี้คือเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์ที่เราขยายเสร็จแล้วนะครับ ครับนะครับได้แล้วนะครับพร้อมใช้นะตัวนี้นะครับ อ่าการนำไปใช้นะครับก็เราก็ใช้ผสมน้ำนะครับ ยี่สิบซีซีต่อน้ำสิบลิตรนะครับนี้นะครับ หรือว่าประมาณนั้นนะครับ ไปรดพืชผักได้ทุกชนิดเลยนะครับบำรุงดิน ปรับปรุงดินนะเป็นฮอร์โมนให้กับพืชถึงนี้นะครับ หลังจากที่เราใช้ไป จะหมดแล้วนะครับเหลืออยู่สัก ก้นเนี่ยเราสามารถขยายต่อโดยเติมอาหารต่อไปได้นะตรงนี้นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นการขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแบบง่ายๆนะครับ คลิปนี้ก็ คงจะมีไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจหรือว่าติดต่อสอบถามหรือว่าติชมก็สามารถ คอมเมนต์เข้ามานะครับในใต้เป็นข้อความใต้นี้นะครับใต้คลิปนี้นะครับ นะฮะ หรือว่าสามารถติดต่อเข้ามาในเพจนี้ครับของเกษตรพอเพียงไร้สารพิษนะครับถ้าสนใจนะฮะ คลิปนี้ก็ขอไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับขอให้ท่านมีความสุขนะครับ มีความสุข สุขใจสุขกายสุขใจ นะมีกินมีมีกิน มีใช้นะครับแล้วก็มีสุขนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ